ในฐานะศิษย์เก่าทุกคนนะฮะ ถ้าได้รับรางวัลนี้ยังไงก็ต้องมีความภาคภูมิใจแน่นอนนะครับแต่ มากกว่านั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปไล่ดูรายชื่อ ศิษย์เก่าดีเด่นในปีก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะรู้เลยว่าโอ้โหแต่ละท่านนะครับมีเกียรติประวัติแล้วก็มีผลงานมีความ ได้รับการยอมรับอย่างสูงมากนะฮะเพราะฉะนั้นเลยเนี่ย ยิ่งเป็นอย่างเนี้ยผมเลย รู้สึกภาคภูมิใจยิ่งขึ้นนะฮะว่าเราได้รับการพิจารณาแล้วก็ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นครั้งนี้ครับ ความประทับใจในมจพ.เนี่ยนะฮะจริงๆคำว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยตั้งแต่ตอนที่ผมเรียนเนี่ยมันเป็นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะฮะ จริงๆมันก็คือสังคมของครูบาอาจารย์เพื่อนแล้วก็สถานศึกษานะครับซึ่งจริงๆมันไม่ได้มีอะไร ที่จะสามารถทำให้ใครเป็นคนดีคนหนึ่งได้คนเก่งคนหนึ่งได้ทั้งสังคมนะฮะทั้งสังคมคือครูบาอาจารย์และก็เพื่อนๆเนี่ย เป็นสิ่งที่เกื้อหนุนนะฮะเป็นต้นแบบเป็น แรงบันดาลใจที่ทุกคนเนี่ย มุ่งมั่นที่จะ อยากจะเป็นคนดีอยากจะเป็นคนเก่งนะฮะทำให้เราหล่อหลอมให้เราเนี่ยมีความตั้งใจอยากจะเป็นเหมือนกับเพื่อนๆหรือติดตามครูบาอาจารย์ของเราที่เขาทำมาครับ ในการเรียนวิศวะนะครับผมเรียนมาตั้งแต่ปวชไฟฟ้านะฮะ ซึ่งสอบเข้าสมัยนั้นถือว่ายากมากนะฮะแม้กระทั่งการสอบเข้าก็ยากแล้วนะฮะเข้ามาเรียนเนี่ยก็ยากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็พอเข้าไปเรียนคณะวิศวะเนี่ยโอ้โหจะยิ่ง ไม่รู้จะสอนอะไรกันถึงขนาดนี้นะครับซึ่งบอกตามตรงเลยว่ายากถึงยากมากต้องใช้ความตั้งใจความพยายามอย่างสูงนะฮะแล้วก็เนื้อหาก็มีอยู่จำนวนมากจริงๆนะฮะจนแทบจะนึกได้ว่า เราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเราทำอะไรบ้างแต่เอาเข้าจริงๆพอเราไปทำงานแล้วเนี่ย ก็คือว่า ไอ้สิ่งที่เราเจอความยากลำบากมาในการแก้ปัญหาของโจทย์คณิตศาสตร์หรือฟิสิกส์หรือเคมีหรืออะไรก็ตามทีเนี่ย มันยากเกินความเป็นจริงก็จริงนะฮะแต่พอเราไปเจอปัญหาในงานในอาชีพเราเนี่ย มันก็เลยหล่อหลอมให้เรารู้สึกว่าเรามีความแข็งแกร่งพอที่จะเจอกับปัญหาอะไรก็ได้ที่ยากๆเราก็จะมีความมุ่งมั่นเราก็จะมีความพยายามมีการไปเสาะหาวิธีการที่จะแก้ปัญหา ในทางวิศวกรรมให้ได้นะฮะแล้วสุดท้ายทุกคนที่จบของเราไปเนี่ยก็สามารถทำได้ จริงๆในโอกาสที่ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นครั้งนี้นะฮะ มันจริงๆมันเป็นความภาคภูมิใจของผมนะฮะแล้วก็ของผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่าน แต่เหนือกว่าอื่นใดนะฮะ ผมถือว่า มหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็ต้องมีความภาคภูมิใจนะฮะกับศิษย์เก่าทุกคนที่ไป สร้างคุณงามความดีสร้างผลงานทำประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาตินะฮะแล้วก็จริงๆเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะเป็นต้นแบบให้กับ ศิษย์เก่าคนอื่นๆศิษย์เก่าน้องๆหรือศิษย์ปัจจุบันเนี่ยที่เขารู้ว่าอย่างน้อยๆอ่ะ คุณมีศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จในการอาชีพนะฮะแล้วก็เป็นต้นแบบให้คุณได้ไม่น้อยหน้ากับมหาวิทยาลัยอื่นนะครับ